ให้ทุกท่านเป็นรัฐมนตรี ทำดีขอให้ได้ดี ทำดีขอให้ได้ดี สุขีสุขีเจริญเจริญ
บรรดาท่านผู้เกียรติอยากจะได้หลวงพ่อเศรษฐี เป็นพระบูชา ครับไม่ว่าจะหน้าตัก สี่นิ้วห้านิ้วเก้านิ้ว รีบมาสั่งจองกันวันนี้ที่วัดศรีวนารามนี่หนึ่ง ครับมีหลวงพ่อมีสิริมงคลทั้งนั้นเลยหนึ่งหลวงพ่ออู่ทองเนี่ยอู่คองอู่อู่เงินอู่ทองครับมีหลวงพ่อเศรษฐีครับมีอู่เงินอู่ทองแล้วจะไม่เป็นเศรษฐีได้ยังไงครับชีวิตก็แล้วก็เจ้าวาดก็เจริญครับก็ยิ่งเจริญยิ่งรุ่งเรืองต่อไปครับเพราะฉะนั้นใครที่มาเช่าวัตถุมงคลที่วัดศรีวนารามนี่รับครับก็เอาจองจองกันไว้ก่อนเลยครับเพราะรับรองว่ารุ่นนี้รุ่นแรกนี่ผมกล้าประกันว่าดังแน่นะบางคนนี่ไม่กล้าดังยังลังเลเราจะไปขอคนอื่นเขาก็ไม่ได้แล้วเคยเขาเช่าไปองค์ละสองร้อยสามร้อย แต่ตอนนี้ไปขอเขาอะเช่านี่ห้าร้อยเขาก็ไม่ให้พักครับใครที่อยากจะได้ก็จองเอาไว้ซะเอากันเอาไว้ซะครับเดี๋ยวจะไม่มีอดนะแล้วก็มีผ้ายัน ใครอยากจะได้ผ้ายันมหาราชมหาเสน่ห์มหาประคนมหาเศรษฐีมหามั่งมีมหาร่ำรวย รีบมาเอาซะ นะ ผ้ายันนี่เป็นกรณีวิเศษครับรีบมาจองกันไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะหา เออเดินห่างๆไม้หน่อยไม่ได้ไงครับเออครับเดินครับดีกว่าครับเหลือแค่หกผืนเท่านั้นแหละครับครับหกผืนนี่ไม่ถึงสามทุ่มหรอกหมดตั้งก่อนนะท่านผู้เกียรติท่านที่เคารพอยากจะได้ธงเรียกว่าธงยอดฉัตรนี่เหลือไม่กี่ผืนนะ อ่าผืนร้อยเก้าสิบเก้าบาทธงยอดฉัตรนี่ธงนี่ทองพัดเศรษฐีเข้าบ้าน เออคณะกรรมการ แผนกขนทอง เอาของเข้ามาหาเร็วของหมดแล้ว ครับทองเหลืองจะหมดแล้ว รีบเอาทองเอาทองเข้ามาเร็วอ่าตอนนี้ทองเหลืองใกล้จะหมดอีกแล้วเหมือนกับเก่า ขาดเลย นะออกไม่เสียลำโพงไม่ออกเลย เออเสียงมันมันรู้สึกว่ามันจะเบาๆเว้ย กับ เออแล้วก็ เอากันนะเดี๋ยวน้อยเดี๋ยวอดเดี๋ยวอดเดี๋ยวอดอ่าครับถ้ามัวมาลังเลลังเลลังเลก็อดแน่ครับลังเลอดแน่ครับก็รีบกันหน่อยฮะรีบกันหน่อยเออเอาเสียงมาอย่างนั้นนะหลวงอา เอาเสียงนะครับครับแล้วพระเรียกพระคุณท่านตีลูกครับได้ทำพิธีนาคปรกนะคุณท่านอาจารย์บอกว่าแจกให้ครบคนครับทุกคนที่เช่ากันคนละก้อนคนละก้อนนะเออแล้วก็ อยากจะได้พยัญพิเศษนี่พยัญพิเศษที่มีอยู่สิบสองผืนนะแต่ตอนนี้เหลือหลวงพ่อต้องมานั่งกำอยู่นี่เนี่ยบนพระมาศเนี่ย แกต้องมานั่งเสกก่อนผืนอื่นไม่นั่งเสกอย่างนี้ไหมนี้เดี๋ยวเขาเรียกพยัญพิเศษรุ่นนี้ เนี่ยอย่างนี้ เก้าสิบเก้าบาทแต่ไม่มียันข้างล่างมีมี หลวงอาจารย์เจริญ นะนี่มีนู่นเลยตัดหาอดแน่อดแน่อดนะตอนนี้ครับพี่น้องชาวบ้านแพ้วออกไปแล้ว มาแล้วครับหลวงพ่อมาลัย ครับนี่หลวงพ่อมาลัยเจ้าคณะตำบลท่าฉลอมนะมาแล้วเดี๋ยวท่านจะได้นั้นก็เหลือแค่หกผืนเท่านั้นนะครับนะเหลือมาเอามาเอากันซะมาเอากันซะเออนะ แล้วก็เอาทองเหลืองรีบกระจองหน่อยเร็วรีบกระจองเร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยวหมดนะเอาเจ้าหน้าที่ทองเหลืองเตรียมดูนะยอดฉัตรธงวิเศษนั่นยอดฉัตรที่ธงเอกนี่หมดไปแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่หมดไปแล้ว อ่ะหมดไปแล้วไม่ต้องถามแล้วอ่า อ่าเขาเรียกว่าธงเอกเนี่ยบ่อยพยัน วิเศษเหลือห้าผืนนะ อ่าเหลือห้าผืนนะครับมาจองไว้เลยนะครับพยันวิเศษ ครับผืนใหญ่ครับที่พระเดชพระคุณท่านหลวงครับอ่าเอาเราไปหาที่นั่งเลยไปเจาะผูกไว้เลยนะผูกไว้ที่นั่งของเราเลยนะอ่าพยันหนึ่งผืนนะครับแล้วก็สายสิญจน์ ครับ อ่าเข้ามารับเลยครับเข้ามารับได้นะครับคนที่จะเข้าวิธี นะ อ่าเข้าวิธีเททองหล่อพระนี่มามารับได้เลย ครับมารับไปได้เลย อ่า อ่า คนที่ได้แล้วออกด้วยฮะคนที่ได้แล้วออกด้วย เออตอนนี้ลงแล้วครับครับผูกจักรูดไว้ ครับเออนั่นแหละเข้าแถวอย่างนี้เป็นระเบียบดี อ่าท่านที่จะเข้าวิธียอดฉัตรนี่ผืนร้อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีฮะ มีแต่แต่ไอ้ไอ้ฉัตรกลางนี่ไม่ได้แล้วนะฉัตรกลางเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหมดไปแล้ว เนี่ยร้อยเก้าร้อยร้อยเก้าเก้า มีมีนะอ่ะ เอาตอนนี้พายันเหลือผืนเดียวแล้ว อ่าพายันเหลือผืนเดียวแล้วพายันวิเศษเหลือผืนเดียว อันนี้พยันผืนเล็ก แจกฟรีแล้วก็เดี๋ยว ก็ พระเถระผู้ใหญ่ก็เริ่มจะเดินทางมาถึงครับที่สำหรับพิธี ครับ อาพ่อยันพิเศษเหลือผืนสุดท้ายนะครับใครจะเอาบ้างผืนสุดท้าย ครับผ้ายันพิเศษเหลือผืนเดียวนะเหลือผืนเดียวสามร้อยเก้าสิบเก้าเหลือผืนเดียว อ่า ครับแล้วก็ ขณะนี้ครับประธานฝ่ายสงฆ์นะครับพระเดชพระคุณท่านท่านคุณพระราชสิทธิ เวทีนะครับท่านก็
นะครับสำหรับพระคุณเจ้าที่จะมานั่งปลกนะครับจำนวนสิบสองรูปด้วยกันเหลือผ้าแค่ผืนเดียวใครมาจะมากทีเดียวโอกาสของท่านมาถึงแล้วก็ขอกราบเรียนท่านผู้ใจบุญใจกุศลนะครับเวลาสำคัญสำคัญอย่างนี้หวังว่าท่านทั้งหลายนะครับคงเข้าใจนะครับไม่ต้องเร่งกลับไปไหนนะครับเวลาเททองนั้นเวลาสามทุ่มกับเก้านาทีนิโย ครับก็ กราบเรียนมาถึงปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าวัดวาอารามของวัดศรีวนารามนี้นะครับมีความเจริญเติบโตไปเรื่อยๆกราบเรียนนะครับท่านผู้ใจบุญใจกุศลที่มาถึงใหม่ๆมาเช่าได้นะครับ ครับสองทุ่มครึ่งปิดเขาบอกงั้นโฆษกกิติเขาบอกนะครับงดจำหน่ายสองทุ่มครึ่งนะครับช่วงนี้เราจะจำหน่ายไปเรื่อยๆนะครับการหล่อพระนั้นก็ต้องใช้ผูกพันกันมาโดยตลอดตั้งแต่เบื้องต้นถึงปัจจุบันนี้นะครับท่านมีบุญญาธิการอย่างหนึ่ง ครับเมื่อท่านอธิษฐานทองเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอเชิญท่านมารับ ของที่ท่าน อาศัยศีลนะครับ
แล้วรีบมาเอาซะ นะบูชาไปซะ บานละ เก้าสิบเก้าร้อยก็ไม่เอาคืนให้บาทหนึ่งนะ
ครับที่เห็นพระคุณเจ้าเมื่อกลางวันนี้ก็ดีใจเห็นท่านผู้ใจบุญใจกุศลมาร่วมในงานทอดกฐินกันมากมายจริงๆวันนี้ มากด้วยเปี่ยมด้วยไปด้วยท่านผู้ใจบุญใจกุศลที่มาจากไกล
เอาไว้นะ จองเอาไว้ ครับถ้าไม่จองหมดสิทธิ์ หมดไม่มีเพราะหลวงพ่อเศรษฐีคนจองกันเพียบเลย นะบอกกันก่อนว่าจองกันเพียบเลย นะถ้าไม่จองอด นะแล้วก็เหรียญหลวงพ่อเศรษฐีรุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
ต่อเลยครับเชิญนะครับเชิญ
ครับตอนนี้ เหลือเวลาอีกให้อีกยี่สิบนาทีนะฮะ เราก็จะหยุดจำหน่ายทองแล้ว เหลือเวลาอีกยี่สิบนาที ท่านที่จะเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง และก็บอกข่าวดีนะครับธงมหาราบธงเขาเรียกว่า ผ้ายันธงยอดฉัตรที่ผืนร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็ใครอยากจะได้รูปหลวงพ่อเศรษฐี สองร้อยก็ไม่ให้ร้อยหนึ่งก็ไม่ให้ แต่เอาแค่เก้าสิบเก้าบาทต้องเอาเคล็ด รูปหลวงพ่อเศรษฐีนี่ตอนนี้เหลือไม่กี่รูปแล้ว นะใครอับละเอาหยิบเอาเลย นะจับหยิบเอาเลยหยิบเอาเลยเอาเอาแยกไม่ต้องแย่งกันนะไม่ต้องแย่งกันเออครับค่อยๆค่อยๆฮะรูปเหลือไม่กี่ภาพมาแล้ว เดี๋ยวได้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จะเชิญประธานในพิธี ฝ่ายฆราวาส ก็คือท่านนายก จากชัยวัฒน์ยาสาธร ชัยวัฒน์ยาสาธร มาแล้วเดี๋ยวเชิญนั่งก่อน เดี๋ยววิธีการก็จะทำมันตามขั้นตอน ครับเอาตอนนี้เหลืออีกห้านาทีนะครับแผ่นดวง หมดหรือยังแผ่นดวง ยังมีนะแผ่นดวงยังมี อ่า ครับแต่ทองแท่งนี่หมดไปแล้วเหลือแผ่นดวงอย่างเดียว นะครับ ครับรายชื่อผู้ที่จะ นิมนต์นะครับนิมนต์ เจ้าหน้าที่คล้องเตรียมตัวก็อยู่ข้างๆคล้องด้วย ครับใครที่ยัง ครับขณะนี้ก็ พระเดชพร ประธานฝ่ายฆราวาสให้เกียรติจุดเทียนธูป บูชาพระรัตนตรัยณบัดนี้เลยครับขอเรียนเชิญนะครับ นะครับก็จะขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าทั้งเถระผู้ใหญ่ทั้งสิบสามรูป ครับสวด ชัยมงคลคาถาเก้าจบนะครับ ตอนนี้ก็ท่านประธาน ฝ่ายฆราวาสก็ได้ทำการจุดเทียนธูปเรียบ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
สรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมะณีสิกขาปะทังสมา